สวัสดีค่ะทุกคน พามาเที่ยวประเทศเวลส์นะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังอุ่นอยู่ วันนี้ฝนไม่ตกแต่ว่ามีลมแรงนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ชื่อเมืองเลกเปิร์นวีนะคะ เลกเปิร์นวี ภาษาเวลส์นะคะ จะเรียกยากนิดนึง เดี๋ยวจะพามาชมทะเลนะคะ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็น lake เป็นแม่น้ำนะคะ ไม่ใช่เป็นทะเลนะเพราะเขาเรียกว่า Lake เปิร์นวีก็คือ lake ก็คือแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวมาชมด้วยกันเลยค่ะ พามาดูนะคะ วิวสวยๆเลยทุกคน สวยมากๆค่ะ วิวสุดยอดนะคะ ทุกคน วิวระดับ 5 ดาวเลยทุกคน บรรยากาศสดชื่น ประเทศอังกฤษนะคะเมืองที่เราอยู่ติดเวลส์นะ ขับรถไม่ไกลมาขับรถมาที่นี่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนบรรยากาศสวยงามนะคะ ดูดอกไม้ป่าข้างทางนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่มีคนปลูกนะ ดอกเขาสวยมากเนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเนี่ยค่ะ เป็น wild flower นะคะ คือเขาเกิดเองไม่มีใครมาปลูกนะคะ เป็นแบบสวยมากเป็นกลุ่มๆ เมล็ดเขาร่วงเขาก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน สวยงามมากนี่นะคะ เป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากนะคะ นี่ Lake เปิร์นวี มีลูกค้าจากเมืองนี้ไปตัดผมด้วยหลายคนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมืองที่เราอยู่เป็นเมืองชูสบรีติดไม่ไกลจากเวลส์นะคะนี่ค่ะ คนฝรั่งนี่เขารักสวยรักงามมากนะคะ เพราะว่าทรงผมนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่หนึ่งเหมือนรองจากการอาหารการกินหรือว่าการเที่ยวการใช้ชีวิตของเขาเลยนะคะ เพราะว่าทรงผมนี่ฝรั่งเขาแบบไม่ตกเทรนเลยนะคะ ขอบอกเพราะว่าเราเป็นช่างทำผมที่อังกฤษมาประมาณ 22 ปีนะคะ ลูกค้าตัดผมเยอะมากขนาด 70 80 90 ยังต้องมาร้านทำผมนะคะ ทุกคนมีเสียงมอไซค์ข้างล่างก็จะมีถนนนะคะทุกคน มีลูกค้ามาทำผมไม่ขาดสายนะคะ ทุกคน ตัดผมมันมากลูกค้าเยอะจริงๆนะคะ ที่อังกฤษ คือคนไม่ปล่อยตัวถึงอากาศแบบฝนจะตกลมจะแรงหนาวอย่างเงี้ย ฝนตกรินๆทั้งวันนะคะเขาก็ไม่ปล่อยตัวไม่ปล่อยทรงผมเขาบอกว่าถ้าเกิดทรงผมไม่สวย ถึงเขาจะแต่งตัวแต่งหน้ายังไงเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ happy แบบถ้าเกิดทรงผมสวย เขาใส่เสื้อผ้าราคาถูกๆก็ดูดีสำหรับฝรั่งนะเขาจะคิดแบบนี้นะคะ คนไทยก็อาจจะคิดเหมือนกันเนาะนี่ค่ะทุกคนพาเดิน สวยมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า ดูนะคะทุกคน สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ดูทางนี้นะคะ ลมเย็นนะคะ เย็นสบายค่ะทุกคนเวลาเดินนี่ก็จะ ไม่หนาวแล้วก็ ไม่ถึงกับร้อนมากนะคะ แต่ว่าเดินเร็วๆเนี่ยก็ ร้อนเหงื่อออกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลมนะคะ มีลม วันนี้เราใช้ไมค์แบบว่า ป้องกันเสียงลมนะคะ คน ฟังจะได้ไม่หนวกหูนะคะ คอยดูว่าจะใช้ได้ไหม ไมค์กันลมนะคะ เนี่ย คนนำทางเดินไปรออยู่ไกลละ เดินมาดูเห็ดด้วยค่ะทุกคนป่าเห็ด ได้เห็ดผึ้งหวานแค่ดอกเดียวนะ เพราะว่าอังกฤษเขาจะออกช้ากว่าทางยุโรปนะ ทางยุโรปจะออกเริ่มออกแล้วนะ ประเทศอังกฤษส่วนมากจะมาทีหลังเขานะคะ เพราะว่า อากาศไม่เหมือนกันนะคะ ทางยุโรปโซนยุโรปนะ นอร์เวย์ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศสเขาจะออกแล้ว แต่อังกฤษจะมาไปปลายเดือน ก็แล้วแต่เขตอีกเนาะ อาจจะไปปลายเดือนปกติ September เนาะ August เดือนนี้ก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ รอให้ฝนตกหนักๆอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ เห็นว่าฝนจะตก นี่คน ทุกคนไปรถวิ่งนะ รถวิ่ง Say hello. How can I go? I walk around. ต้องเดินรอบนะคะ เขากั้นไม่ให้รถเข้า ไม่ให้รถขับเข้ามานี่นะทุกคนดูสิ อันนี้เขาใช้เป็นพวกแบบ ฟาร์มเขาตัดต้นไม้นะคะ เขาไม่ให้รถเข้ามานะคะ นี่ค่ะทุกคน โอเค เดินต่อค่ะ เดินชมแม่น้ำ เดินมาถึงตรงนี้นะคะทุกคน จะ พามาดูตรงใกล้ๆแม่น้ำ ดินยังแห้งอยู่เลยทุกคน แถวนี้ไม่เห็นเห็ดสักดอกเลย ที่เจอเห็ดอันแรกไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู คอยดูดิ สามีกระโดดลงไปว่ายน้ำละ ดูสิ พ่อคุณจะตกน้ำว่ายน้ำนะยะ ฉันเอาขึ้นไม่ไหวนะ โอ้สวยมากๆเลยทุกคน ดูวิวดิ โอ้ดูดีดูดี เหมือนหาดทรายบ้านเราเลย แต่ไม่มีทรายทุกคน โหสวยมาก โอ้โห You like some beer? Sat here with the beer and picnic. Look. Amazing. Amazing, isn't it? Wow, fantastic. ทุกคนดูค่ะ คลื่นเหมือนทะเลเลยทุกคน คลื่นเล็กกว่าทะเลไม่เหมือนน้ำใสนะคะ น้ำใสด้วย น้ำใสกริบเลย ดูนะคะทุกคน ดูนะ บรรยากาศสุดยอด โห ดูสิ ขนาดไม่มีแดดนะวันนี้ ถ้ามีแดดจะสวยขนาดไหน ดูทุกคน ให้ดูด้านหลังนะคะ ฮัลโหล Say hello. Come down here. สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดี
What this town called? Sorry.
<laughs> Somewhere in Wales.
I know what they call, how you pronounce in English?
I don't know.
Lake Burnley. How you say it? ฝรั่งบักซีดา ดูสิทุกคน บรรยากาศ สุดยอด ดูนะคะ ดูสิคะ บรรยากาศสวยงามมาก ๆ เลย มีไมค์วันนี้กันลมได้ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไมค์ เปิดละ กันลมนะคะ ไมค์กันลมนะคะทุกคน หัวก็ล้านล้านดูสิ หัวล้านทั้งผัวทั้งเมียเลย กินอะไรอะ โปรตีนบาร์ เสียงคลื่นไหม บรรยากาศสุดยอดเลยวันนี้ ปกติไม่ค่อยได้เลิกหยุดงานตรงกันเนาะ สามีเขาจะทำงาน4เราก็หยุด4แล้วเข้ากลางคืน4อย่างนี้นะเขาจะมีเวลา ถ้าเราทำงานเราก็คือไม่ได้หยุดตรงกันเนาะ เนี่ยค่ะ นานๆจะได้หยุดตรงกันเขาจะพามาอย่างเงี้ยนะมาด้วยกัน ถ้ามาคนเดียวก็คงกลับบ้านไม่ถูกแล้วทุกคน ไปเดินป่าด้วยป่าแบบ เรา direction นี่ไม่เก่งต้องตามเขาอะถ้าเขาพาหลงป่าก็คือต้องหลงป่า นี่นะคะทุกคน นี่จ้า ทุกคนบรรยากาศสุดยอดสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิต อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะโอ้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บาย บรรยากาศ อันนี้คนเข้ามาแบบ แคมปิ้งนะคะ ลอยเขาจุดไฟนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะประเทศอังกฤษถ้าเกิดอากาศดีนะ นี่ บรรยากาศสุดยอด ดูสิคะ สวยมาก ใกล้แม่น้ำนี่ก็อากาศปลอดโปร่งนะคะ สูบลมหายใจเข้าท้องลึกๆแล้วก็ปล่อยออกเขาบอกว่าจะดีมากๆเลยสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะที่ไม่มีสารเคมีนะนี่ค่ะ สุดยอดบรรยากาศทุกคน